ก็จะมาร้อเพลงอิงดิ s ชมป n ในค่ายนะคะแล้วก็ร้องเพลงประจากลุ่มหลายๆเพลงนะคะหลายๆเพลงนะคะเรนรวมทั้งหมดก็สเพลงอย่างายเลยอุ้ยแชมนะคะอุ้ยแชมป์อุ้ยแชมปอุ้ยแแชมป์่ ม e together Oh you can make me happy ทีนี้ที่พี่โบค่ะ Hip Hip Bo Hip ไม่ใช่ได้ Hip Bo Hip Hip Bo Oh no it's so big Oh no it's so big It walks slowly It walks s l o w l Oh la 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 Oh la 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 เพียงอะไรต่อคะ แล้วก็เพงลงเยอเพลงประจำกลงไม่ไมกลุ่มน้องอ่ะโมชิโมชิอลอลา เฮัลโหลสวัสดีค่ะมูจิออลาฮัลโหลสวัสดีค่ะเพลงอะไรต่อเพลงประจำกองอ่ะ